Terraria เอาชีวิตรอดในคืนจันทร์สีเลือด นี่คือคลิปที่จะทำให้คุณเห็นการเอาชีวิตรอดของผม ในโลก Blood Moon เริ่มกันเลย เปิดเกมมาจังหวะนี้ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับ ผมขุดหลุมหลบภัยก่อน ในคืน Blood Moon จะมี monster หลากหลายชนิดมากระทืบเราได้ ถ้าเราอยู่บนบกอะนะ และผมเล่นใน TL Pro นะครับ เพื่อจะให้เกิด Blood Moon ได้เรื่อยๆนะ ผมเริ่มทำการขยายอุโมงค์และทำเส้นทางตรงเพื่อจะสามารถเก็บทรัพยากรได้ ตัดไม้และตัดไม้ ในขณะที่ผมขุดทางเพื่อจะขยายพื้นที่อยู่ จู่ๆก็มีดาวตกมาจากไหนก็ไม่รู้ และนั่นคือ แสงสว่าง ผมได้ใช้ดาวในการเพิ่มความสว่างรอบตัว รู้สึกตัวอีกทีผมก็ขุดมาเจอไบโอมทะเลทรายซะแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาก็คือกูจะขุดอุโมงค์ได้ยังไง ตามที่ผมเปลี่ยนแผนได้มาขุดฝั่งขวา ผมได้มาเจอถ้ำความโชคดีมาพร้อมกับความโชคร้าย คุณดูนั่นสิ ไบโอมข้างๆ คือคอร์รัปชันลงถ้ำด้วยความกล้าหาญเจอหีบก็โง่ แต่ในหีบไม่ค่อยโง่สักเท่าไหร่กำลังเดินเพลินๆก็เจอเจ้าถิ่นท้าดวลและก็ชนะ ที่ไหนล่ะตายหา ได้หอกดีๆมาใช้อาจจะพอต่อกรกับพวกข้างบนได้ ได้รับความห้าวหาญมาเต็มเปี่ยม และขณะต่อสู้ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาบนหัว กูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย การต่อสู้เมื่อกี้ทำให้รู้ว่า ไม่ใช่แค่อาวุธดีๆ แต่ต้องมีชุดเกราะดีๆด้วย ผมได้ทำการขุดดิ่งลงไปใต้ดินเพื่อฟาร์มมอนและเก็บเลเวล เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกไอ้เชี่ยตี 3เท่าไหร่วะเนี่ย เชี่ยนอนก่อนอัดต่อพรุ่งนี้ วันต่อมาในชีวิตจริง นี่คือผลลัพธ์จากการลงถ้ำไม่เห็นมีเชี่ยอะไรดีเลยวะแต่เดี๋ยวก่อน ผมได้น้ำยาแรงโน้มถ่วงมา ถือเป็นโอกาสดีที่จะหาของดีๆจากเกาะลอยฟ้ามาใช้ เจอแล้วเกาะแรก ไม่รู้ว่าผมไปทำบุญด้วยอะไรนะ บางทีผมอาจจะถวายสเต็กพิเศษ 249 บาทให้เจ้าอาวาสก็ได้ ผมอยากจะไประเบิดหัวใจของ biome มากเลย ไม่รอช้าพุ่งตรงไปที่ biome Corruption โดยที่ไม่มีใครสามารถหยุดผมได้ ระเบิดหัวใจดวงแรก ดวงที่สอง สิ่งที่ได้มาก็ไม่ค่อยแย่สักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมเริ่มใช้ชีวิตบนพื้นได้แล้ว เลยคิดว่าต้องหา NPC มาแล้วแหละ เพื่อจะได้ดำเนินเกมให้สบายขึ้น จู่ๆจิตวิญญาณสถาปนิกก็เข้าสิงผม ผมได้สร้างบ้านที่คุณไม่อาจจะเชื่อได้ ออกสำรวจฝั่งซ้าย เจอ biome ทะเลทราย ตรงไปยังไหนก็เจอ jungle ไม่รอช้ารีบลงทันที เพราะที่ตามหลังผมมาเรียกว่ากองทัพซอมบี้เลยก็ว่าได้ ลงมาสักพักก็เจอบ้านร้าง เปิดกล่องก็เจอ boomstick เลย ต้องฟาร์มเหล็กใน เถาวัลย์และสปอร์ เวลาผ่านไปเกือบ1ชั่วโมง ไม่คิดว่าการฟาร์มจะสนุกขนาดนี้ craft แส้ชุดเกราะทำพื้นที่สู้บอส ตอนแรกก็คิดว่าจะตึงมือนิดหน่อย สงสัยฟาร์มมาดีเกิน เปิดถุงได้โล่ของดี ใจมันมาตบบอสหนอนเลยละกัน การต่อสู้เมื่อกี้ไม่ใช่ศูนย์เปล่า จริงๆแล้วมันอยู่ในการคำนวณ คาบที่ขุดจากแร่บอสที่ได้มาเมื่อกี้ สงสัยคนถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะต้องลงนรก ขุด obsidian ระหว่างทาง ลงถึงนรกแล้วแต่ กูจะว่ายลาวายังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร หาทุบหายเอาก็ได้ มีโอกาสที่จะได้ obsidian skin potion อยู่ ถือเป็นโอกาสหาเตาเผานรกไปในตัวด้วย ขุดแร่ เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ตัวตาย เป็นที่น่าเสียดายที่ได้แร่มาน้อยกว่าที่คิดไว้ คงต้องบริหารให้คุ้มค่าแล้วแหละ สิ่งที่สำคัญสิ่งแรกเลย คือชุดเกราะ และผมยังสามารถ craft อาวุธได้อีกชิ้นหนึ่ง Imp Staff คงจะดีถ้ามีคนช่วยทำ damage แล้วนะ ลง jungle อีกครั้งพร้อมกับภารกิจที่จะต้องตบบอสผึ้งสัก 3 ตัว ลุยตัวแรกผ่านไปตึงมือนิดหน่อย ตัวที่ 2 ก็เกือบจะไม่ไหว แต่ตัวสุดท้ายหนีรอดไปได้ หมายถึงผมเนี่ยหนีรอดมา ได้ถุงบอสมา 2 ถุง ผลลัพธ์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค เปิดถุงแรก ถุงที่ 2 สิ่งที่ต้องการของผมคือธนู จู่ๆผมก็อยากเล่นสายอัญเชิญคราฟชุดเกราะจากขี้ผึ้ง
เลย
ทำให้สามารถอัญเชิญลูกน้องได้เพิ่มอีก 2 ตัว ตบเกรียนบอสโคกระดูกเพื่อจะลง dungeon แต่ความยากกลับเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อาจจะเป็นเพราะผมเปลี่ยนชุดเกราะ เลยทำให้พลังป้องกันลดลง แต่เปลี่ยนพลังป้องกันเป็นพลังโจมตี ทำให้จัดการบอสลงได้ ตะลุย dungeon เพื่อไปหาโล่กัน knockback โต๊ะอัญเชิญ และหากุญแจม่วง ลงนรกอีกครั้ง และหากล่องสีม่วง สิ่งที่ผมต้องการจากกล่องสีม่วงคือ Hellwing Bow เปิดไป 4 กล่องกว่าจะเจอ รีบสร้างทางในการสู้บอสกำแพงดีกว่า คาดว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเลยทีเดียว เพราะผมตายไปมากกว่า 4 รอบจากการก่อกวนของ monster ที่โคตรจะแข็งแกร่ง และถึงเวลาน้ำยาพร้อม อาวุธพร้อม เราทำได้ การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุเดือด summon ค่อนข้างที่จะทำประโยชน์ได้ดีมาก และสุดท้ายภารกิจต้องล้มเหลว เพราะสิ้นสุดทางเดินที่ผมได้สร้างเอาไว้ ผลลัพธ์ค่อนข้างเลวร้าย ผมทำ damage บอสได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ หมดเวลาของผมแล้ว 24 ชั่วโมง กับ 11 นาที 47 วินาที